นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยการหารือกับนายแพทริกเฮเมอร์เอกอัครราชทูตลักเซมเบิร์กประจำประเทศไทยเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ณ กระทรวงพาณิชย์ว่าทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่ายังสามารถขยายโอกาสทางการค้าและการลงทุนระหว่างสองประเทศให้มากยิ่งขึ้นโดยตนได้เชิญชวนให้ลักเซมเบิร์กซึ่งเป็นประเทศที่มีจุดแข็งในการบริการด้านการเงินและการธนาคารเทคโนโลยีขั้นสูงและเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญของยุโรปซึ่งปัจจุบันมีการลงทุนในไทยหลายอุตสาหกรรมเช่นโลจิสติกส์ดาวเทียมเหล็กมาขยายการลงทุนในไทยโดยไทยมีความพร้อมทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐานและแรงงานที่มีฝีมือตลอดจนมาตรการส่งเสริมการลงทุนต่างๆเพื่อรองรับการลงทุนที่เพิ่มขึ้นจากลักเซมเบิร์ก เอกอัครราชทูตลักเซมเบิร์กยังได้แจ้งเกี่ยวกับการเยือนของรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศการค้าต่างประเทศและความร่วมมือเพื่อการพัฒนาลักเซมเบิร์กพร้อมกับคณะนักธุรกิจในช่วงปลายปีนี้ซึ่งนายสุชาติได้แจ้งความพร้อมในการสนับสนุนและอำนวยความสะดวกแก่การดำเนินกิจกรรมต่างๆในการสร้างโอกาสทางการค้าและการลงทุนร่วมกันรวมทั้งได้เชิญชวนให้นักธุรกิจลักเซมเบิร์กเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์ไทยด้วย นอกจากนี้ยังได้ขอให้ลักเซมเบิร์กในฐานะประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปสนับสนุนการเจรจา FTA ไทย EU เพื่อให้สามารถสรุปผลการเจรจาได้โดยเร็วโดยเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจขยายโอกาสทางการค้าและการลงทุนระหว่างไทยกับประเทศสมาชิก EU 27 ประเทศรวมถึงลักเซมเบิร์กด้วยรวมทั้งขอให้สนับสนุนการยกเว้นการตรวจลงตราเชงเก้นสำหรับหนังสือเดินทางบุคคลธรรมดาซึ่งเอกอัครราชทูตลักเซมเบิร์กได้แจ้งความพร้อมให้การสนับสนุนทั้งใน2ประเด็นดังกล่าวทั้งนี้ในปี 2566 ลักเซมเบิร์กเป็นคู่ค้าอันดับที่ 155 ของไทยมีการค้ารวมมูลค่ากว่า 21.61 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 0.0038 ของการค้าไทยในตลาดโลก